5 Feature เด็ดของ LINE Official Account ถ้าคุณยังใช้ไม่คล่องใช้ได้ไม่เต็มที่เนี่ยแสดงว่าคุณยังใช้ LINE OA ได้ไม่ถึง 20%ฮะ Feature แรกก็คือ Chat Tag ต้องรีบติดด่วนนะครับสำหรับคนใช้ LINE OA เพราะว่าเอากลับมาใช้ค้นหาซ้ำได้ เพื่อติดตามยอดขายได้ เราสามารถติดไปแต่ละคนนะเพื่อจะได้บอทแคสแยกที่หลังได้โดยที่ไม่ต้องไป broadcast all ทั้งหมด แล้วกลุ่มคนที่เราไปติดแท็กเนี่ยสามารถเอาต่อยอดไปยิง LINE Ads ได้ด้วยฮะข้อ 2 Card Message สวรรค์ของคนที่สินค้าเยอะถ้ามีสินค้าหลายตัวบอร์ดไม่ทัน Card Message เนี่ยรวบให้ได้ด้วย9บวก1ภาพนะต่อบอดแคสต์1ลูกแถมดักลูกค้าที่จะสนใจให้แอดมินเข้าไปรวมได้ด้วย action ชนิดข้อความนะครับเป็นตัวเดียวของ Card Message เลยฮะข้อ3 Rich Menu การ broadcast ไปอาจจะไม่ได้ตอบคำถามลูกค้าทั้งหมดโปรประจำเดือนเอยรีวิวสินค้าที่คุณสะสมกันมาเป็นปีนะครับหรือ location หน้าร้านของคุณนะฮะ Rich Menu จะช่วยเติมเต็มให้ลูกค้าเข้าถึงแบรนด์ของเราได้มากขึ้นครับข้อ4การ broadcast เนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำมากแต่ถ้าใช้บ่อยๆก็อาจจะโดนบล็อกหรือลูกค้าตีมึนไปเลยเวลาที่เรา broadcast ไปบ่อยๆดังนั้นสร้างกลุ่มคนที่เขาเคยเห็น broadcast ลูกแล้วมา broadcast ซ้ำนะจะทำให้ได้ผลลัพธ์มากขึ้นก็ลดจำนวนคนบล็อกด้วยครับสุดท้าย5นะ step พิเศษวางแผนให้เพื่อนใหม่ที่เข้ามาใน LINE OA เป็นลูกค้าอัตโนมัติด้วยการตั้ง broadcast เป็นซีรีส์ทุกๆคนที่เข้ามาจะได้รับ broadcast เซตนี้เหมือนกันแต่ตัวไหนสนใจเพิ่มสร้างความมั่นใจตบด้วยโปรโมชั่นหรือข้อเสนอพิเศษ step ยอดขายนี่แหละจะทำยอดขายคุณแบบอัตโนมัติครับ